สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมน้องก็กลับมารายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับ น้องก็กลับมารายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ช่วงนี้ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ กลับไปทำงานที่ดินนะครับ ผมไปรังวัดที่ดิน เหมือนเดิมนะครับ ผมไปรับจ็อบนะครับ ผม เนื่องจากว่าพนักงานของที่ดินไม่พอนะครับ ผมก็เลยเข้าไปช่วยพี่ๆเขาทำไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ค่อยได้มาไลฟ์พระให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังอีกนะครับผม ก็ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 85 นะครับผมเดินทางมาถึง EP ที่ 85 นะครับ ก็พอรวบรวมวัตถุมงคลได้บางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมพอมา ลง YouTube ให้พี่ๆ FC ได้ชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับผม เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เรามาเข้ารายการที่ 1 กันเลยนะครับ บรรยายด้วยรูป บรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับ รูปไม่ชัดอย่างไร ขอร่วมเติมให้น้องนะครับ 0931478789 นะครับผมเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ 0931478789 นะครับผม รายการแรกเลยนะครับผม รายการแรกเป็นพระ เนื้อสำริดนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพระเนื้อสำริดนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลังยันใหญ่นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยครับองค์นี้นะครับ ได้มาระหว่างตอนที่ไป สำรวจที่ดินนะครับ ขอเช่า ลุงๆป้าๆมานะครับ เป็นพิมพ์รัศมีข้างเลอะนะครับ หลังยันใหญ่ เนื้อสำริดเงินนะครับ บรรยายด้วยรูปบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับผมรูปไม่ชัดอย่างไร น้องขอรูปเพิ่มเติมที่น้องได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม093นะครับ1478789เบอร์โทรเบอร์ดีไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ คราวนี้เรียกพลาสติกมานะครับ น้องแกะพลาสติกออก เพื่อให้เห็นรอยตะไบ เห็นด้านข้างนะครับ แล้วก็อย่างพลาสติกมันมองไม่เห็นแล้วนะครับ น้องก็เลยแกะออก เผื่อพี่ท่านใด FC ท่านใดนะครับ ชอบนะครับ ชื่นชอบนะครับ ก็ขอรูปเพิ่มเติมได้น้องนะครับ ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับ ค่อยดูค่อยชมไปนะครับ ขอรูปเติมได้น้องนะครับผม093นะครับ1478789นะครับสำหรับหลวงปู่ศุของค์นี้นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ น้อง ต้องกราบประทานอภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ทักมาถาม น้อง สบายดีนะครับ แต่ไปทำงานนะครับ เรารับจ้างทำงาน ตอนนี้เข้าไปทำงานก่อนนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็น หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ บรรยายรูปบรรยายภาพด้วยกันนะครับผม 0931478789 นะครับ รูปชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้อง ยินดีส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ ดูนะกระแสโลหะนะครับ เราจะค่อยๆส่งให้ชม มีราคาในใจก็ทักหาน้องได้นะครับ เปิดไม่แพงเปิดแบ่งปันนะครับ เอามาลงทำคลิปให้พี่ FC ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ ร่วมจะ2 เดือนแล้วนะครับกราบขอประทานอภัยพี่ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงิน จอบเล็กนะครับ เลี่ยมทองแดงเก่ามาแบบนี้เลยนะครับ น้องได้มาแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์จอบเล็กนะครับ ให้ภาพมันบรรยายนะครับ น้องก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม ที่พูดมากไปพี่ๆอาจจะรำคาญได้นะครับ ก็บรรยายด้วยรูปบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับ สนใจตรงไหนอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับ ยินดีนะครับ ส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ พี่ๆท่านใดท่านใด FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าไม่สะดวก add ไลน์นะครับ หรือว่าไม่ถนัดนะครับ ก็โทรหาน้องนะครับน้องส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ add ไลน์กลับไปให้ส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ชมนะครับ ผมยินดีนะครับ กราบขอบพระคุณสมาชิกใหม่นะครับ ก็สมาชิกเก่านะครับ แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ผมที่เมตตาน้องเสมอมานะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นนางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นนักษัตริย์ปีกระต่ายนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ ได้มาตอนที่ไปส่องต้องนะครับแถว หางน้ำนะครับแถววัดหนองโพนะครับ สภาพผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับพี่ๆ แต่ก็ถือว่าโอเคดูง่ายนะครับ ชื่นชอบรายการไหนก็ทักหาน้องได้นะครับ ขอร่วมเติมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ 0931478789 นะครับผม รายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวย เป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับเรียมพลาสติกเก่าโบราณมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อดิน หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม เมตตามหานิยมนะครับ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ รายการถัดไป เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ เป็นพระจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นเหรียญวัดบรมธาตุนะครับ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อช้างหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ ปีประมาณไม่ทราบแน่นะครับลงปลุกเสกนะครับหลวงปู่ศุขนี่นะครับ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่ๆ เป็นเหรียญรูปทรงน้ำเต้านะครับ เป็นหลวงปู่ศุขร่วมปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้นะครับ พระบรมธาตุนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ วนให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับผมบรรยายด้วยรูปบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับ รายการถัดไปเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์วัดระฆังนะครับพิมพ์พระประธานนะครับน้องได้มาแบบพลาสติกแบบนี้นะครับยังหาวิธีแกะอยู่นะครับ ว่าจะแกะออกยังไงนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับพี่ๆ เอามาไลฟ์ก่อนนะครับกำลังหาวิธีแกะอยู่นะครับว่าจะแกะแบบไหนนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดพระธาตุเม็ดข้าวสุก ครบเครื่องนะครับตรงนี้นะครับ ช่างก็ใจกล้ามากครับเล่นแบบนี้โอ้โหเสียดายเสียวพระมากเลย น้องส่องดูด้านข้างให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าพระยังไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับเขาเลี่ยมแบบนี้นะครับ น้องกำลังหาวิธีเพิ่งได้มามันมาเลยนะครับ เพิ่งได้มามันมาเลย กำลังหาวิธีแกะให้อยู่ ชื่นชอบนะครับผมอยากดูขอรู้เพิ่มเติมขอได้เลยนะครับที่ 0931478789 นะครับ ID ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับผมทักไลน์มาหรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาบอกน้องเดี๋ยวน้องทักไลน์กลับไปส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ที่ติดตามช่องอยู่นะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ รายการถัดไปเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ องค์นี้น้ำหมากทั้งองค์เลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เราพยายามจะส่งให้ชมช้าๆชัดๆนะครับ เพื่อให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านได้พิจารณากัน แบบง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจที่สุดนะครับผมไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับค่อยๆดูค่อยๆชมไปนะครับ รูปไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม รูปไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนนะครับ มั่นใจแล้วค่อย ปิดนะครับมั่นใจแล้วค่อยโทรมาบอกค่อยโทรมาติดต่อนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปหนึ่งรายการนะครับสำหรับพระในดินหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางพวงนะครับพิมพ์หลักซะด้วยนะครับ รายการถัดไปเป็นเสือหลวงพ่อปานนะครับผมสาริกานะครับเป็นเสือหลวงพ่อปานเลี่ยมเงินโบราณนะครับเลี่ยมเงินโบราณนะครับ น้องส่งให้ดูเลยนะกันนะครับเอาที่เป็นสาระเลยนะครับนี่นะครับ เป็นเสือสาริกานะครับหลวงพ่อปานนะครับ ดูนี้ได้มา2ชิ้นนะครับ เป็นเสือสาริกาตัวหนึ่งเป็นปลายเขี้ยวตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวขนาดเท่า cotton bud นะครับ ตัวขนาดเท่า cotton bud โอเคนะครับผม ผ่านไปหนึ่งรายการ รายการถัดไปเป็นเบี้ยแก้เลี่ยมเงินนะครับพี่ๆเป็นเบี้ยแก้เลี่ยมเงินนะครับ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าวัดไหนนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ เอาน้องส่งให้ดูแล้วกันนะครับ บรรยายด้วยรูปบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับรูปไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมไปดูได้ไม่เช่าไม่หาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ น้องยินดีส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับผม พยายามจะให้มันดูที่ชัดที่สุดเพื่อให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ดูให้เห็นกันชัดๆแบบไม่ต้องปิดบังกันนะครับ ตามรูปตามภาพเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการถัดไป เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด เลี่ยมเงินนะครับข้างในเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับน้องส่องกล้องเอากล้องส่องดูไปแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัด แล้วก็ ถักเชือกอีกทีนึงนะครับด้านในเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับแล้วก็ถักเชือกล้อมมาอีกทีนึงนะครับ ดูได้แค่นี้นะครับ ดูได้แค่นี้นะครับรู้ว่าเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับแล้วก็ถักเชือกมาแล้วก็เลี่ยมเงินทับโบราณทับมาอีกทีนะครับ เก่าไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดนะครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ ก็ขอเพิ่มเติมได้ให้น้องนะครับผม0931478789ยินดีส่งเพิ่มเติมไปให้นะครับ ยินดีส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ รายการถัดไปเป็นพระเล่มเงินเช่นเคยนะครับเป็นพระเล่มเงินเช่นกันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เสียนโตนะครับบล็อกเมตตาซ้อนนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกเสียนโต เมตตาซ้อนนะครับ นี่ฮะ เป็นกระไหลเงินนะครับพี่ ศึกษาก่อนบูชานะครับ ทำความเข้าใจก่อนบูชานะครับผม ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนนะครับ มั่นใจเราค่อยปิดนะครับผมไม่ต้องรีบปิดนะครับ โอเคนะครับ รายการถัดไปเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับพี่อันนี้ผมได้มาตอนที่ไป ส่องกล้องกับชาวบ้านเนี่ยครับเพิ่งได้มา เป็นจีวรคว่ำนะครับ สามชายจีวรคว่ำนะครับพี่ ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับจีวรคว่ำนะครับสามชาย ขี้ตะกันขี้เบ้า เม็ดแร่เพียบเลยนะครับ ตามสูตรตามสไตล์นะครับ รูปไม่ชัดก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับพยายามไปส่องให้ชัดๆชัดที่สุดนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ชัดก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องยินดีส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ เดี๋ยวน้องจะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ หน้าช่องนะครับ หน้าสตอรี่แล้วก็หน้าช่องวิดีโอนะครับ กันนะครับสนใจ ก็ติดต่อหาน้องได้นะครับผม ชื่นชอบก็ทักหากันนะครับ ชอบรักทักโทรนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนนะครับมั่นใจแล้วค่อยปิดนะครับ รายการถัดไป เป็น เสือหลวงพ่อปานเช่นกันนะครับเป็นปลายเขี้ยวนะครับพี่ๆ เป็นปลายเขี้ยวนะครับ มีพี่ๆ FC หลายท่านนะครับให้ผมหาพระ นู่นพระนี่นะครับต้องกราบขอประทานอภัยสูงๆอย่างสูงจริงๆนะครับมันหาไม่ได้จริงๆนะครับมันไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆจากใจเลยครับ รายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปเป็นปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับพี่ๆ ขอส่งให้ชมนะครับ เป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ พิมพ์นี้มีคล้ายๆเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเอี่ยวัดบ้านด่าน EP นี้เป็น EP ที่ 85 นะครับผม EP ที่ 85 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเลยนะครับผมจะได้มี EP ต่อไปต่อไปมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็ติดภารกิจโหงานยุ่งมากเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์ เลย พี่ๆก็โทรไปถามทักมาถามว่าเอ๊ะทำไมน้องหายไปไหน ไม่สบายหรือเปล่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ จะตามอัตภาพนะครับดีบ้าง ไม่ดีบ้าง รายการถัดไปนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น เป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์องค์ใหญ่เลยนะครับ เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ อันนี้น้องเช่าน้องอีกคนนึงมานะครับ ผมเช่าน้องอีกคนนึงมา เห็นว่าเก่าเนื้อหาค่อนข้างเก่า ก็เลยขอแบ่งปันน้องเขามานะครับ เอามาให้พี่ๆเอามาไลฟ์ให้พี่ FC ได้ดูได้ชมกันเผื่อพี่ท่านใดมีใครชอบนะครับ ก็เปิดแบ่งปันเช่นกันนะครับ รายการถัดไปเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นทรงปลาหลดนะครับใบนี้มันเป็นทรงปลาหลดนะครับจะออกแหลมๆปลายแหลมๆนะครับ มันเป็นทรงปลาหลดนะครับพี่ๆใบมีดทรงปลาหลด นี่นะครับแหลม ใช้ช้ำธรรมชาตินะครับ สาริกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มีดบินวัดหนองโพครับ รายการถัดไป เป็นมีดเช่นเคยนะครับเป็นมีดเช่นกัน เป็นมีดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นมีดหมอหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆ ทรงนี้แบบนี้มีสำนักเดียวนะครับ คล้ายๆก็จะมีเป็นพวก หลวงพ่อบัวหลวงพ่อบัวเอ้ยไม่ใช่ครับหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมผิดนะครับขอท่านอภัยด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ใบมีดหลวงพ่อจะจารกสิณไฟนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต่ออักขระ บางใบบางเล่มไม่มีอักขระเลยก็มีนะครับ ไม่มีเลยก็มีนะครับ มีดหลวงปู่ท่านทำน้อยนะครับ ทำน้อยหายาก ส่วนใหญ่จะเป็นคอเหล็ก แล้วก็เป็นทองผสมพวกทองเหลืองพวกนี้นะครับ ที่น้องเคยเจอนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับ รายการถัดไปก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิมอีกเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่อยู่กับน้องเล่มนี้นะครับ คือหลุดจองนะครับ ทีแรกเขาจองไว้นะครับ ตอนนี้หลุดจองนะครับผมพี่ใครสนใจ นะครับ ผมเอามาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เป็นมีดหลุดจองนะครับ7 นิ้วนะครับ เป็นมีด7 นิ้วนะครับ ลายน่องสิง ด้ามไม้นะครับ ฝักงานะครับ ด้ามไม้ฝักงานะครับพี่ๆ พยายามจะไม่เอามีดเข้าตัวนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจทัก นะครับผมทักหาน้องได้ขอรู้เพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับ093นะครับ147 8789นะครับเดี๋ยวน้องจะดึงให้ดูนะครับนี่นะครับ ลักษณะนะครับ สภาพเกือบ 100% นะครับเล่มนี้นะครับ สมบูรณ์เกือบ 100% นะครับ นี่สลักยังอยู่นะครับ แน่นนะครับยังไม่หลวมนะครับ จะมีน้องเอาไปขัด เอวบ้างอะไรนะครับผม สำหรับ EP ที่ 85 นะครับผมก็เดินทางมาถึงท้ายสุดสุดท้ายของรายการนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายของรายการนะครับฝากพี่ๆ FC ทุกคนทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับจะได้มี EP ต่อไป มานำเสนอวัตถุมงคลให้ชมกันอีกนะครับผมจะได้มานำเสนอวัตถุมงคลให้ชมอีกนะครับ รูปไหนองค์ไหนไม่ชัดอย่างไรนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับยินดีส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ที่เบอร์ 0931478789 นะครับ พี่ FC ท่านใดอาจารย์ท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่ยังไม่สะดวกแอดไลน์หรือไม่ถนัดหรือไม่เป็นนะครับทำไม่เป็นนะครับก็ทักโทรหาน้องนะครับเดี๋ยวน้องโทรกลับไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับผมยินดีนะครับไม่เช่าไม่หาก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมไปดูหรือจะให้เพื่อนๆพี่ๆ FC คนไหนช่วยดูก็ยินดีนะครับน้องยินดียังไงก็ได้แล้วแต่ครับตามสะดวกนะครับ สำหรับ EP ที่ 15 นี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงท้ายสุดสุดท้ายของรายการนะครับฝาก PFC นะครับหน้าฝนช่วงนี้โควิดก็ระบาดนะครับก็ฝาก PFC ทุกคนทุกๆท่านนะครับดูแลสุขภาพไปไหนก็ใส่แมสดูแลสุขภาพมาด้วยนะกันนะครับผมสำหรับ EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ